รักในรอยแค้น บทที่ 18 กฤติกานั่งเงียบเหงาอยู่ในบ้านมหาพาณิชย์เมื่อรามพงษ์ขับรถออกไป แต่จู่ๆพายุก็เดินมาหาเธอ เอ่ยกับเธออย่างสุภาพอ่อนโยนว่า คุณดาวลูกไก่ ผมมีเรื่องจะขอปรึกษา เชิญที่ศาลากุหลาบครับ กิติกานึกแปลกใจ ที่พายุจะมาปรึกษาปัญหากับเธอ แต่หญิงสาวก็ตามไป พายุพาเธอมานั่ง ในศาลากุหลาบ กิติกานึกอึดอัดใจ เมื่อพายุมานั่งเคียงข้างที่ม้าหินตัวยาว แต่เธอก็นึกเสียว่าพายุเหมือนน้องชาย เพราะเป็นเด็กของรามพงษ์และเวลานี้เธอก็เป็นภรรยาตามพฤตินัยของรามพงษ์แล้ว มีอะไรจะพายุ ทำไมไม่ปรึกษาคุณรามพงษ์ล่ะ เขารอบรู้มากกว่าฉันนะ กิติกาพยายามวางตัวให้เป็นผู้ใหญ่ขึ้น แต่พายุไม่รู้ผิดสังเกต เพราะกำลังคิดเรื่องตัวเองอย่างอ่อนหวานที่สุด ผมปรึกษาคุณดาวลูกไก่ดีที่สุดครับ เรื่องอะไรหรือ พายุอายุไล่ๆกับรามราช แต่กิติการู้สึกสนิทใจเหมือนพี่สาวกับน้องชาย เธอฟังพายุพูด ใจลอยถึงรามพงษ์ผมอยากแต่งงานครับ ก็ดีจ้ะ ความรู้ฐานะของผมก็แค่นี้เอง คุณดาวลูกไก่คิดว่า ผู้หญิงเขาจะรังเกียจไหมครับ ถ้าเธอรักพายุจริงๆ เธอคงไม่รังเกียจ แต่พายุต้องเป็นคนดีและรักเธอคนเดียวนะ ครับ พายุเอ่ยเสียงหนักเป็นพิเศษ จนกิติกานึกสงสัย ดอกกุหลาบขาวในกระถาง และดอกกุหลาบหนูโชยกลิ่นหอมมาแตะจมูก กิติกาเอ่ยอย่างนึกได้ เมื่อมองไปรอบๆศาลาที่เรียงรายด้วยกระถางกุหลาบขาว และทอดตาไปที่ตึกมหาพาณิชย์ พลันเธอก็คิดถึงบ้าน พายุต้องหาบ้านสำหรับครอบครัวด้วยนะ ครับ พายุมองไปรอบกุหลาบสีขาว เอ่ยเป็นเชิงขอความคิดเห็นว่า คุณดาวลูกไก่ชอบที่นี่ไหมครับ คนถามอย่าง แต่คนฟังคิดไปอีกอย่าง ชอบสิ ถ้าผมจะขอพื้นที่ศาลาตรงนี้ ปลูกเรือนหอหลังเล็กๆ เป็นบ้านของผมกับเจ้าสาว คุณดาวลูกไก่ คิดว่าดีไหมครับ ก็ดีจ้ะ กิติกาเอออไปตามเรื่อง ไม่ทันรู้ตัวว่าพายุกระเถิบมาชิดตัว ใบหน้าคมสันของเขามีรอยยิ้มจางๆระบายอยู่ ถ้าผมจะขอคุณท่าน คุณท่านคงไม่ขัดข้อง ผมหมายถึงคุณรามพงษ์ผมคิดจะแปลนบ้าน เอาเงินเก็บมาปลูกเรือนหอ ปลูกอย่างประหยัด แต่จะให้ถูกใจคุณดาวลูกไก่ที่สุด กฤติกาสะดุ้งเพราะพายุโอบแขนกอดรัดตัวเธอไว้พอดีร่างสูงของรามพงษ์เดินลงจากบันไดหลังตึกมาพอดี คุณรามพงษ์เขาไม่ได้ไปบริษัทหรอกหรือ กิติกาแปลกใจเพราะเห็นรถของรามพงษ์แล่นออกไปแล้ว พายุเฉยเมยแต่เธอตกใจเพราะอาทรความรู้สึกของรามพงษ์ใบหน้าคมคายเครียดจัด เพราะฉันไม่อยู่ ก็สุขใจกันด้วยอย่างนี้บ่อยไหม น้ำเสียงประชดประชันกฤติกาฟังออกว่ารามพงษ์หึงหวงระแวงแต่พายุฟังไม่ออกเพราะไม่รู้ตื้นลึกหนาบางของคนทั้งคู่ ซึ่งเริ่มแต่คืนที่ผ่านมาบ่อยครับคุณรามพงษ์คุณดาวลูกไก่ใจดีมากครับ เด็กหนุ่มอย่างเธอก็น่าเอ็นดูเป็นธรรมดาหรอก ถ้าคุณลูกไก่เอ็นดูผมจริงๆผมก็ดีใจครับคุณรามพงษ์ พายุรถของฉันสกปรกมากช่วยล้างรถให้ด่วนครับ พายุรับคำแล้วเดินออกไป เขาไม่ติดใจอะไรนัก พายุร่าเริงคล้ายรามราชแต่เขาไม่หึงจัดอย่างนั้น แต่ชายร่างสูงตรงหน้า จะเป็นคนหึงจัดไหม กิติกายังดูไม่ออก หญิงสาวทอดตามองหน้าใบคมคายนั้นเงียบๆแต่เธอก็วาบหวามใจที่รามพงษ์ย้อนกลับมา ความจริงวันนี้เธออยากอยู่กับเขาทั้งวัน ฉันนึกว่าเธอจะสงบเสงี่ยม รอฉันกลับบ้านหลังนี้ในฐานะที่เธอมีเจ้าของแล้วแต่กลับมานั่งออซ้อเด็กหนุ่มอย่างพายุสมควรแล้วหรือกิติกา ดาวลูกไก่ยอมรับผิดค่ะคุณรามพงษ์กิติการีบขอโทษหนุ่มใหญ่ตรงหน้า ความรักทำให้เธอยอมเขาแต่โดยดี พายุยังไม่รู้เรื่องของเราแต่ดาวลูกไก่ ก็บอกเขาไม่ได้นี่คะ เราทำเรื่องไม่งามทั้งคู่ เธอให้พายุกอด ฉันเห็นกับตา ดาวลูกไก่ไม่ทันระวังตัวค่ะแต่ความรักดาวลูกไก่รักคุณคนเดียวค่ะ ต่อหน้าฉันเธอก็ว่ารักฉัน รามพงษ์เหยียดปากนิดๆต่อหน้าพายุก็คงจะอย่างนั้นเหมือนกัน เขาไม่เชื่อใจเธอกิติกาคิดอย่างท้อแท้แล้วนิ่งไป เธอเป็นของฉันคนเดียวจริงหรือกิติกา คุณสงสัยดาวลูกไก่กับผู้ชายคนไหนหรือคะ ทำไมมีผู้ชายมาชอบเธอมากนัก เธอคงจะยั่วยวนโปรยเสน่ห์เก่งแต่ตอนนี้เธอมีสามีแล้วนะกิติกาอย่าทำตัวอย่างนั้นอีก ไม่จริงค่ะดาวลูกไก่ไม่เคยเป็นอย่างนั้นค่ะ หญิงสาวมองชายหนุ่มร่างสูงตรงหน้าอย่างตัดพ้อความสาวบริสุทธิ์เธอมอบให้เขาไปแล้ว ทำไมเขายังระแวงเธออีก ทำไมรามราชหลงรักเธอมากนัก กิติกายังมีนายสืบสายอีก นายอลังการอีกคน ตอนวันรับปริญญาของเธอ ฉันเห็นรุ่นพี่ของเธอชื่ออดุล เดินตามเธอต้อยๆอีก แล้วยังพายุ ถามจริงๆเถอะ ทำไมเธอถึงเสน่ห์แรงนักกิติกา หญิงสาวก้มหน้าอย่างนึกน้อยใจ ชายสักกี่คนจะหลงรักเธอก็แค่นั้น แต่เธอรักเพียงรามพงษ์ รักมานานหลายปี เธออยากถามรามพงษ์นักว่า ทำไมเขามีเสน่ห์ให้เธอคิดถึง และรักใคร่จนบัดนี้ เขาไม่เคยใยดีเธอเลย ซ้ำแล้วยังพูดหมิ่นเธอบ่อยๆ แม้เวลาขณะนี้ เธอต้องซื่อสัตย์กับฉันนะดาวลูกไก่ ไม่อย่างนั้น เสียงห้าวเหี้ยมเกรียมขึ้น ฉันจะไม่รับผิดชอบเธอกิติกา คุณได้ดาวลูกไก่แล้วนะคะ เสียงอ่อนใสท้วงอย่างวิงวอน รามพงษ์ยิ้มเครียดๆ ความจำฉันยังดีอยู่ แต่ถ้าเธอไม่ซื่อสัตย์กับฉัน เธอก็กลายเป็นนางบำเรอของฉันไปนะ กิติกาหุบปากสนิท รามพงษ์หึงจัด หรือว่าเขาหาเรื่องทอดทิ้งเธอกันแน่ หญิงสาวเม้มปากนิดๆ ตอบอย่างเอาเรื่องว่า คุณรามพงษ์ก็ต้องซื่อสัตย์กับดาวลูกไก่เหมือนกันค่ะ เรื่องอาจารย์นลินรัตน์ คุณจะมีอะไรกับเธอเกินเพื่อนไม่ได้ ถ้ามี เธอจะทำไมหรอ รามพงษ์ถามอย่างประหลาดใจ เพราะคนพูด เอวบางร่างน้อย ซ้ำมาพึ่งพาเขาอยู่ไปวันๆ หากกิติกาเชิดหน้าตอบดุๆว่า ดาวลูกไก่จะจัดการสามีอย่างที่ภรรยาทั่วไปทำกับสามีค่ะ รามพงษ์นั่งสูบบุหรี่เงียบๆ พายุล้างรถเสร็จแล้ว เขาแอบมองร่างน้อยที่เดินสำรวจ และตกแต่งพันไม้ในบ้าน พายุดาหญ้าที่สนามหญ้าหน้าบ้าน รามพงษ์ถอนหายใจยาว เขาขับรถกลับมากระทันหัน เพราะคิดถึงกิติกาเหลือเกิน แล้วก็บังเอิญเห็นภาพพายุกอดกิติกาที่ศาลากุหลาบขาว วูบหนึ่งรามพงษ์ทั้งหึงทั้งโกรธ เมื่อคืนนี้กิติกาอ่อนหวาน บริสุทธิ์นัก ขณะมอบกายให้เขา แล้วดูสิ เขาเพียงคล้อยหลัง เธอก็มาคลุกคลีกับพายุหนุ่มน้อยหน้าตาดี รามพงษ์นึกโกรธพายุ แต่ก็หักห้ามใจ คิดจะต่อว่ากิติกาก่อน ถ้าเธอไม่ซื่อสัตย์กับสามีจริงๆ เขาจะไม่รับผิดชอบ การแต่งงานกับเธอ แต่อีกใจก็ค้านขึ้น เจ้าคนหลอกลวง จนได้ร่างกายของเขามาเพื่ออะไรล่ะ เพื่อรบรอยแค้น เรื่องรามราชใช่ไหม แล้วจะรับผิดชอบอีกหรือ รามพงษ์ขยี้ก้นบุหรี่กับจานเขี่ยอย่างหงุดหงิด หัวใจข้างนั้นแข็งแกร่ง จนย้ำบอกกับตัวเองว่า กิติกาจะได้เป็นแค่นางบำเรอของเจ้าต่างหาก รามพงษ์มองเงาหลังละหงที่หลังตึก กิติกาใช้กรรไกรกิ่งกุหลาบ ดอกขาวที่บานแล้ว จัดใส่แจกัน ผมยาวเคลียแก้มนวลที่เมื่อคืนเขาจูบ หลายครั้ง กลิ่นแก้มนวลจนเขาหลงไหล ผมยาวนั้นนุ่มสลวย มีกลิ่นหอมระเหยออกมา รามพงษ์นึกถอนใจ หากหัวใจข้างนั้นแค้นบอกว่า เขาจะต้องตักตวงความสุขจากเธอ กว่าจะเบื่อคงอีกนานทีเดียว ดาวลูกไก่จัดการกับสามีอย่างที่ภรรยาทั่วไปจัดการกับสามีค่ะ เธอตอบเขาอย่างเอาจริงเอาจัง รามพงษ์ยิ้มนิดๆ เธอจะทำอะไรเขา อย่างมากก็ทุบตี หยิก ข่วน แต่ถ้ากิติกาไม่ซื่อแล้วก็ เขาตั้งหากล่ะ จะจัดการกับเธออย่างสาสม ทำแบบนี้ ไม่เป็นการรังแกสุภาพสตรีแล้วรามพงษ์เจ้าหลอกลวงเขา เจ้าไม่เป็นสุภาพบุรุษ หัวใจสองข้างดูเหมือนจะขัดง้างกันสุดฤทธิ์ กิติกาไม่เป็นสุภาพสตรีก่อน เธอเป็นพวกกระดังงาลนไฟ คงผ่านผู้ชายมาหลายคนแล้ว แกล้งทำเป็นไร้เดียงสาไปอย่างนั้นเอง รามพงษ์ฟุบหน้าลงกับโต๊ะอาหาร เมื่อเกิดอาการเคร่งเครียด เพราะความแค้นกับศีลธรรมกำลังขับเคี่ยวกันอย่างหนัก แล้วในที่สุดรอยแค้นนั้น ดูเหมือนจะล้ำลึกกว่า เขาจะทำให้กิติกาต้องซมซานออกไปจากบ้านมหาพาณิชย์ โดยไม่ต้องออกปากไล่เลย คุณรามพงษ์คะ กิติกา แม่หนูน้อยของคุณรามพงษ์กำลังจัดกุหลาบใส่แจกันอยู่ที่ศาลากุหลาบค่ะ สตรีสาวที่แต่งกาย งามสง่าพริ้มเพราตรงหน้าคืออาจารย์นลินรัตน์ เธอล่าเริงเป็นกันเอง จนรามพงษ์คงรู้สึกสบายใจ จู่ๆก็เอ่ยชื่อดาวลูกไก่คนสวยทำไมหรอคะ หรือว่าคุณรามพงษ์เกิดติดใจเธอขึ้นมา แล้วใจคอจะทิ้งนลินรัตน์จริงหรือคะ นลินรัตน์เอ่ยทีเล่นทีจริง แต่แววตาคาดคั้น วันนี้คุณนลินรัตน์ไม่ไปสอนหนังสือที่มหาวิทยาลัยหรือ วันนี้ลินไม่มีสอนค่ะ แต่อยากมายื่นคำขาดกับคุณรามพงษ์เสียทีค่ะ ถ้าคุณยังใจเย็น อืดอาดอย่างนี้ ลินจะรับมั่นท่านอาจารย์คณบดีเสียทีค่ะ รามพงษ์ชักใจหาย เพราะนลินรัตน์เป็นสตรีสาวใหญ่ที่เพรียบพร้อม และเขาเคยหมายตาหมายใจเธอไว้แล้ว เอาล่ะ ผมรับปากว่าจะไปสู่ขออาจารย์นลินรัตน์แน่ รอสิ้นปีนี้ก่อน อีกไม่กี่เดือน แต่คุณอย่าปริปากออกไปตอนนี้นะนลินรัตน์ เขาต้องหลอกกิติกาจนพอใจ รามพงษ์คิด นลินรัตน์พยักหน้าอย่างง่ายดาย เพราะสำหรับหญิงสาวแล้ว คำพูดคำเดียวกับเธอก็มากแล้ว เธอกับรามพงษ์เข้าใจกันง่ายเสมอ รามพงษ์คะ เด็กคนนั้นมาอยู่กับคุณทำไมกันคะ รามพงษ์อึดอัด ความรู้สึกต่อกิติกาเปลี่ยนไปแล้ว นับตั้งแต่เหตุการณ์อ่อนหวานเมื่อคืนนั้น แต่เขายังตอบตามเดิม รามราชฝากฝังให้ผมดูแลเขาในฐานะผู้ปกครองครับ นลินชักกลัวอกหักแล้วค่ะ นลินรัตน์พูดอะไรอย่างนั้นล่ะ หญิงสาวกระเถิบเข้ามาใกล้ ความสนิทใจมากพอที่เธอจะกล้าทอดทิ้งร่างไว้บนอกกว้างของรามพงษ์โดยเฉพาะเมื่อรามพงษ์รับปากจะไปสู่ขอเธอแล้ว เธอกอดเขารู้สึกถึงวงแขนแข็งแรงที่สอดมาโอบร่างสมส่วน นลินรัตน์จึงซบหน้ากับอกกว้าง เอ่ยเสียงแผ่วเบาว่า รามพงษ์เราต่างก็ไม่ใช่เด็กแล้วนะคะ รีบแต่งงานกันเถอะค่ะ ตอนที่เราไปปิกนิกกันที่อังกฤษ เรามีความสุขด้วยกันมากนะคะ นลินไม่เคยลืมกรุงลอนดอนกับฝั่งแม่น้ำเทมที่เราผลัดกันถ่ายรูปให้กันเลยค่ะ นลินรอคุณมานานมากแล้วนะคะ คุณรอใครอยู่หรือเปล่า เชิญอาจารย์นลินรัตน์ทานของว่างค่ะ กิติกาเข้ามาขัดจังหวะ ในมือถือถาดถ้วยชาน้ำฝรั่งร้อนๆ2ถ้วย พร้อมจานรองกับขนมคุกกี้ในจานแก้ว สีหน้าหญิงสาวเฉยเมย แต่แววตาที่มองรามพงษ์ค่อนข้างดุๆ จนรามพงษ์เพิ่งรู้ว่ากิติกาก็เอาเรื่องเก่งเหมือนกัน ทำไมไม่ให้น้านิ่มนวลยกเข้ามาเอง รามพงษ์เสียงขรึมๆเมื่อกิติกาเข้ามา นลินรัตน์ก็ถอยตัวไปนั่งที่เก้าอี้ กิติกาเชิดหน้าตอบเสียงดุๆแบบเดิมว่า ดาวลูกไก่มีสิทธิ์จะยกเข้ามาเองค่ะคุณรามพงษ์ รามพงษ์ฟังออก แต่นลินรัตน์ฟังไม่ออก เธอจึงรีบท้วง เธอพูดผิดแล้วแม่หนู เธอมีหน้าที่ยกเข้ามาต่างหากจ่าดาวลูกไก่ เมื่อยกเข้ามาแล้ว เธอก็ควรออกไปได้แล้วดาวลูกไก่ เสียงของรามพงษ์เริ่มดุขึ้น กิติกายืนอึ้งอยู่ตรงนั้น รามพงษ์ใช้สายตาบังคับ แต่หน้านวลเชิดอย่างหยิ่งๆ ดาวลูกไก่ไม่ไปค่ะ เป็นไรเป็นกัน กิติกา ฉันสั่งให้เธอออกไปเดี๋ยวนี้ ฉันกับอาจารย์นลินรัตน์กำลังคุยกันอยู่ เธอต้องมีมารยาท เข้าใจไหม นลินรัตน์มองซ้ายขวาอย่างสังเกต แล้วเอ่ยลอยๆว่า ผู้ปกครองของแม่หนูดาวลูกไก่ ไปทำอีท่าไหนเข้านะ แม่หนูเลยพลอยพยศเอา ไม่เชื่อฟังเสียแล้ว บอกกันตามตรงก็ได้ คุณรามพงษ์บอกรักฉัน และตกลงจะแต่งงานกับฉันสิ้นปีนี้จำแม่ดาวลูกไก่ เธอคงไม่ห่วงผู้ปกครองของเธอหรอกนะ อะไรนะคะ อาจารย์นลินรัตน์ กิติกาแทบล้มทั้งยืน เมื่อนลินรัตน์หันไปพยักพเยิดหน้ากับรามพงษ์ดวงหน้าคมคายนั้นมองเธออย่างเฉยเมย แล้วตอบเสียงขรึมๆว่า ใช่ รามพงษ์เห็นดวงตาคู่สวยนั้นเบิกกว้าง กิติกามองเขาอย่างตื่นตระหนก เสียงหัวเราะของนลินรัตน์ดังออกมาอย่างแจ่มใส พันร่างระหงนั้นก็หันกลับไปเดินออกไปอย่างรวดเร็ว เกือบจะวิ่งด้วยซ้ำ